เคยนึกกันไหมคะว่าน้ำผึ้งแท้ๆที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย แค่ช้อนเดียว เออ มันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราคิดเกี่ยวกับสุขภาพเราหรือชีวิตประจำวันเรานะคะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะมองน้ำผึ้งแค่แบบว่า สารให้ความหวานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คิดแค่นั้น
แต่จริงๆ แล้วเอ่อสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย จากข้อมูลที่รวบรวมมานะครับ ทั้งงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ภูมิปัญญาไทยเราเองที่สืบทอดกันมา มันจะทำให้เห็นว่าน้ำผึ้งเนี่ยเอ่อมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ เหมือนเป็นยาจากธรรมชาติเลยก็ว่าได้ มีทั้งคุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็สรรพคุณบำบัดด้วย
โห ฟังดูน่าสนใจมากๆเลยค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่านะคะ ข้อมูลวันนี้ก็คือมาจากหลายมุมเลยใช่ไหมคะ ทั้งวิทยาศาสตร์ ทั้งภูมิปัญญาไทย
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาทำความเข้าใจกันจริง ๆ ว่าประโยชน์ของน้ำผึ้งเนี่ยมันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้าง แล้วก็เอ่อมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เพื่อให้เราได้ประโยชน์จากของดีๆ แบบนี้ได้เต็มที่แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากมุมมองวิทยาศาสตร์ก่อนเลยไหมคะ ว่าเขามีหลักฐานอะไรมายืนยันคุณสมบัติของน้ำผึ้งบ้างคะ
ได้เลยครับ เรื่องแรกที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระครับ น้ำผึ้งนี่ถือว่าเป็นแหล่งรวมเลยนะ โดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่าโพลีฟีนอล
อ๋อ โพลีฟีนอลที่เราได้ยินบ่อย
ใช่ครับ พวกนี้เป็นสารธรรมชาติที่เจอในพืชเยอะ คุณสมบัติเด่นๆ ก็คือช่วยปกป้องเซลล์เรา จากพวกอนุมูลอิสระที่มันทำลายเซลล์นะครับ
ๆ ที่เขาว่าช่วยชะลอวัยลดความเสี่ยงโรคต่างๆ อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สารกลุ่มนี้ในน้ำผึ้งเนี่ยก็มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ชะลอความเสื่อมของเซลล์โดยรวม ซึ่งก็ดีต่อสุขภาพระยะยาวนะครับ แล้วก็ยังมีพวกเอนไซม์กรดอะมิโนที่มีประโยชน์อื่น ๆ อีกด้วยครับ
แล้วเรื่องระบบทางเดินอาหารล่ะคะ เห็นว่าช่วยได้เหมือนกัน อันนี้มันทำงานยังไงคะ ในทางวิทยาศาสตร์
อ๋อ ครับ คือน้ำผึ้งเนี่ยมันมีคุณสมบัติเอ่อคล้ายๆเป็นพรีไบโอติกอ่อนๆ นะครับ
พรีไบโอติก
ครับ คือเหมือนเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ดีๆ ในลำไส้เรานะครับ พอจุลินทรีย์ดีมีเยอะ สมดุลมันดี ระบบย่อยอาหารเราก็ทำงานดีขึ้น ก็อาจจะช่วยลดอาการท้องอืด หรือบางคนที่ท้องผูกไม่มาก ก็อาจจะช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้นได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้ไปแก้โดยตรงแต่ไปช่วยเสริมทัพจุลินทรีย์ดีของเรานี่เอง ทีนี้เรื่องที่คนพูดถึงบ่อยมากเลยค่ะ น้ำผึ้งกับแก้ไอเจ็บคอ อันนี้มีข้อมูลวิทยาศาสตร์มารองรับเยอะไหมคะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ เพราะไม่ใช่แค่เอ่อความเชื่อโบราณนะ แต่มีหลักฐานวิทยาศาสตร์จริง ๆ จัง ๆ เลย ขนาดองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็ยอมรับนะครับว่า น้ำผึ้งเนี่ยใช้บรรเทาอาการไอที่ไม่รุนแรงได้ โดยเฉพาะในเด็กโตนะครับ
เด็กโตนะคะ ไม่ใช่เด็กเล็ก
ใช่ครับ ย้ำว่าเด็กโตไม่ใช่ทารกนะ อันนี้สำคัญมาก เดี๋ยวเราจะมีพูดถึงข้อห้ามเรื่องนี้กันอีกที มีงานวิจัยบางชิ้นนะครับ เขาเปรียบเทียบเลยว่าน้ำผึ้งอาจจะมีประสิทธิภาพเอ่อพอๆกัน หรืออาจจะดีกว่ายาแก้ไอแผนปัจจุบันบางตัวที่มีส่วนผสมของเด็กสโตรเมโทแฟนด้วยซ้ำ
โห มีเทียบกับตัวยาเลยเหรอคะ แสดงว่ากลไกมันต้องมีอะไรพิเศษแน่
ครับ เชื่อว่ามาจากหลายอย่างรวมกันนะ ทั้งความหนืดของมันที่ช่วยเคลือบคอลดการระคายเคือง แล้วก็มีคุณสมบัติต้านจุลชีพเบาๆ บวกกับสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดอักเสบนิดหน่อย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ ที่เห็นว่าภูมิปัญญาดั้งเดิมกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มันมาเจอกันได้
จริงด้วยค่ะ เชื่อมโยงกันได้น่าสนใจมาก แล้วในแง่ของการให้พลังงานล่ะคะ เห็นนักกีฬาบางคนก็ชอบใช้น้ำผึ้ง
ใช่เลยครับ ในน้ำผึ้งเนี่ยน้ำตาลหลักๆ ก็คือฟรุกโตสกับกลูโคส ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ร่างกายเราดูดซึมไปใช้เป็นพลังงานได้เร็วมาก
อ๋อค่ะ
นี่แหละครับ เลยทำให้น้ำผึ้งเป็นตัวเลือกที่ดีเวลาต้องการพลังงานแบบด่วนๆ เช่นก่อนออกกำลังกาย หลังออกกำลังกาย หรือแม้แต่ตอนที่เรารู้สึกเพลียๆจากการทำงานหนักๆ ก็ช่วยได้ครับ
นอกจากเรื่องพลังงานแล้ว มีด้านอื่นอีกไหมคะ ที่วิทยาศาสตร์เขาค้นพบ
มีอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ คือการใช้น้ำผึ้งกับแผลเล็กๆ น้อยๆ
แผลเหรอคะ
ครับ มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะ อย่างในวารสาร Journal of Wound Care ก็มีพูดถึงคุณสมบัติของน้ำผึ้งเรื่องการต้านแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยให้แผลสมานตัวเร็วขึ้น
ช่วยสมานแผลได้ด้วยเหรอคะ อันนี้น่าแปลกใจนิดหน่อยค่ะ มันช่วยได้ยังไงคะ
คือกลไกมันก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ แต่หลักๆ ก็เชื่อว่ามาจากความเป็นกรดอ่อนๆ ของน้ำผึ้งเอง แล้วก็มีเอนไซม์บางตัวที่มันสร้างไฮโดรเจนเพอรอกไซด์ปริมาณน้อยๆ นะครับ ซึ่งช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้ อีกอย่างคือคุณสมบัติที่เรียกว่าออสโมซิส ความเข้มข้นของน้ำตาลมันสูง มันจะดึงน้ำออกจากเซลล์แบคทีเรียทำให้เชื้อโรคโตยาก
อ๋อค่ะ
ปัจจัยพวกนี้รวมๆกัน เลยทำให้น้ำผึ้งช่วยเรื่องสมานแผลได้ โดยเฉพาะแผลตื้นๆ หรือแผลน้ำร้อนลวกเบาๆ นะครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนว่าถ้าเป็นแผลจริงๆ จังๆ ก็ควรปรึกษาคุณหมอนะครับ อันนี้สำหรับเล็กๆ น้อยๆ
ฟังดูแล้ววิทยาศาสตร์นี่ให้การยอมรับประโยชน์ของน้ำผึ้งเยอะเลยนะคะ ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมาดูภูมิปัญญาไทยเราบ้างดีกว่าค่ะ บรรพบุรุษเรามองน้ำผึ้งหรือใช้ประโยชน์จากมันยังไงบ้างคะ
โอ้โห ในภูมิปัญญาไทยเรานี่ น้ำผึ้งถือเป็นของล้ำค่าเลยนะครับ เป็นส่วนประกอบในตำรับยาการดูแลสุขภาพมานานมากแล้ว ในการแพทย์แผนไทยเนี่ย น้ำผึ้งมักจะถูกใช้เป็นกระสายยา
กระสายยาคืออะไรคะ
คือตัวที่ช่วยนำพาสรรพคุณของสมุนไพรอื่น ๆ ให้มันออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น แล้วตัวน้ำผึ้งเองก็มีสรรพคุณบำรุงกำลังด้วยนะครับ ตัวอย่างชัด ๆ เลยก็เช่น ตำรับยาที่ใช้น้ำผึ้งผสมกับขมิ้นชัน ปั้นเป็นลูกกลอน
อ๋อ เคยได้ยินค่ะ
เขาเชื่อว่าช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ซึ่งมันก็น่าสนใจนะครับว่าปัจจุบันเราก็รู้ว่าขมิ้นชันมีสารเคอร์คูมินที่ช่วยลดอักเสบ ส่วนน้ำผึ้งก็ช่วยเคลือบอย่างที่ว่าไป แล้วอาจจะมีฤทธิ์ต้านจุลชีพด้วย
เป็นการผสมผสานที่ฉลาดมากๆเลยนะคะ เอาข้อดีของแต่ละอย่างมาเสริมกัน แล้วถ้าเป็นตำรับแบบชาวบ้านทั่วไปล่ะคะ ที่ไม่ใช่ยาโดยตรง มีอะไรที่นิยมใช้กันบ้างคะ
โอ้ อันที่ฮิตสุดๆเลยแล้วก็ยังใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ก็คือน้ำผึ้งผสมน้ำมะนาวเนี่ยแหละครับ
ใช่เลยค่ะ
บางทีก็อาจจะเติมเกลือไปนิดหน่อย ใช้ดื่มเวลาไอ ระคายคอ เจ็บคอ ซึ่งมันก็ไปตรงกับข้อมูลจาก ดับเบิลยู เอช โอ ที่เราคุยกันไปตอนแรกเป๊ะเลยนะ
จริงด้วยค่ะ แสดงว่าภูมิปัญญาพวกนี้คือผ่านการลองใช้สังเกตผลกันมานานจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ จนกลายเป็นเรื่องปกติที่รู้กันทั่วไปเลย
น้ำผึ้งมะนาวนี่เหมือนยาสามัญประจำบ้านของหลาย ๆ คนเลยนะคะ นอกจากเรื่องสุขภาพแล้ว ด้านความงามล่ะคะ ภูมิปัญญาไทยเอามาใช้บ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ น้ำผึ้งเนี่ยเป็นส่วนผสมยอดฮิตในสูตรบำรุงผิวแบบไทย ๆ เลย ตั้งแต่โบราณแล้ว เพราะมันช่วยให้ความชุ่มชื่น ผิวจะนุ่มขึ้น การเอาน้ำผึ้งสดๆ มาพอกหน้า หรือผสมกับอย่างอื่น เช่น ดินสอพอง ขมิ้น ไพล อะไรแบบนี้ ก็เป็นวิธีดูแลผิวที่ทำกันมานานครับ
เป็นวัตถุดิบธรรมชาติที่ใช้ได้ทั้งกินทั้งทาเลยนะคะ ครบเครื่องจริง ๆ แล้วมีความเชื่ออื่น ๆ อีกไหมคะ เกี่ยวกับน้ำผึ้งในวิถีไทย
มีครับ ในตำราเก่าๆ หรือที่เขาเล่าต่อๆกันมา ก็มักจะพูดถึงสรรพคุณน้ำผึ้งว่าเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยบำรุงกำลังทำให้ร่างกายแข็งแรง กระปรี้กระเปร่า บางตำราก็เชื่อว่าน้ำผึ้งมีฤทธิ์ร้อน ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น เหมาะกับหน้าหนาว หรือคนที่แบบธาตุอ่อน ร่างกายเย็นง่ายประมาณนั้นนะครับ
สรุปได้เลยนะคะว่าทางวิทยาศาสตร์ทางภูมิปัญญาดั้งเดิม ต่างก็มองว่าน้ำผึ้งมีประโยชน์มากๆ ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะ แล้วเราจะเอาประโยชน์เหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันแบบง่าย ๆ ได้ยังไงบ้างคะ
ทำได้หลายอย่างเลยครับ ง่ายๆเลยนะ ตั้งแต่ตื่นนอนเลยก็ได้ ลองผสมน้ำผึ้งสักหนึ่งช้อนชากับน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว
น้ำอุ่นนะคะ
ครับ อาจจะบีบมะนาวลงไปนิดหน่อยก็ได้ ดื่มตอนท้องว่าง เขาเชื่อว่าช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร การขับถ่าย เหมือนดีท็อกซ์เบาๆ เริ่มต้นวันใหม่ครับ
เป็นการเริ่มต้นวันที่ดีเลยค่ะ สดชื่นดี แล้วสำหรับคนที่ต้องใช้แรงเยอะๆ อย่างออกกำลังกายล่ะคะ มีเคล็ดลับไหมคะ
จะไปซื้อเครื่องดื่มเกลือแร่สำเร็จรูป ลองทำเองง่ายๆเลย ผสมน้ำผึ้งสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนชากับเกลือชมพูหรือเกลือทะเลก็ได้ ไปปลายช้อนชานะครับ
นิดเดียวนะคะ
ครับ ใส่น้ำเปล่าขวดหนึ่งเขย่าเขย่า ดื่มก่อนออกกำลังกาย หรือระหว่างหรือหลังก็ได้ ช่วยเติมพลังงานชดเชยเกลือแร่ที่เสียไปกับเหงื่อ เป็นทางเลือกที่ดีกว่าพวกเครื่องดื่มสังเคราะห์นะครับ
ไอเดียนี้น่าสนใจมากค่ะ ทำง่ายเป็นธรรมชาติด้วย แล้วช่วงก่อนนอนล่ะคะ เห็นว่าดื่มน้ำผึ้งช่วยให้นอนหลับได้ อันนี้จริงไหมคะ
มีข้อมูลอยู่บ้างครับว่า การดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ เช่น นมอุ่น หรือน้ำอุ่น ผสมน้ำผึ้งนิดหน่อยก่อนนอน อาจจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย นอนหลับง่ายขึ้น กลไกมันอาจจะเกี่ยวกับน้ำตาลนิด ๆ จากน้ำผึ้งไปช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของเมลาโทนินที่ควบคุมการนอนหลับนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ก็ควรดื่มแค่นิดเดียวนะครับ สักช้อนชาก็พอแล้ว
เป็นทางเลือกที่น่าลองนะคะสำหรับคนที่มีปัญหานอนหลับ กลับมาเรื่องผิวที่เราคุยกันไว้ มีสูตรมาร์กหน้าง่าย ๆ ที่ทำเองได้แนะนำไหมคะ
สูตรที่ง่ายและฮิตมากเลย ก็ใช้น้ำผึ้งแท้ๆนี่แหละครับ สักหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ
โยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ
ครับ สัก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็เอามาพอกหน้าพอกคอ เว้นรอบดวงตากับปากไว้นะครับ ทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด สูตรนี้โยเกิร์ตก็จะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส ผลัดเซลล์ผิวนิด ๆ ส่วนน้ำผึ้งก็ให้ความชุ่มชื่น ผิวนุ่มดีครับ
โอ้โห ได้เคล็ดลับไปเยอะเลยค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เช้ากลางวันก่อนนอน ทั้งเรื่องข้างในข้างนอกเลย แต่แน่นอนค่ะ ทุกอย่างมีสองด้านเสมอเนาะ น้ำผึ้งก็มีข้อควรระวังเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และเป็นเรื่องที่ต้องเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะ ข้อแรกสำคัญที่สุดขีดเส้นใต้เลยคือ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ห้ามให้เด็กที่อายุต่ำกว่าหนึ่งขวบกินน้ำผึ้ง
ต่ำกว่าหนึ่งขวบห้ามเด็ดขาด
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งแบบไหนก็ตาม น้ำผึ้งดิบ น้ำผึ้งผ่านความร้อน หรืออาหารที่มีน้ำผึ้งผสม ห้ามหมดเลย
ทำไมถึงต้องห้ามขนาดนั้นเลยคะ มันอันตรายยังไง
เพราะว่าในน้ำผึ้งตามธรรมชาติเนี่ย มันอาจจะมีสปอร์ของเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่ง ชื่อว่า Clostridium botulinum ปนเปื้อนอยู่
เชื้อโรคเหรอคะ
ครับ ซึ่งในระบบทางเดินอาหารของเด็กทารกที่ยังพัฒนาไม่เต็มที่เนี่ย สปอร์ตัวนี้มันสามารถเข้าไปเติบโตแล้วก็สร้างสารพิษโบทูลินขึ้นมาได้ ซึ่งร้ายแรงมากนะครับทำให้เกิดภาวะโบทูลิซึมในทารก infant botulism มีผลต่อระบบประสาท กล้ามเนื้อ อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย
โห อันตรายมาก
ครับ ในขณะที่ผู้ใหญ่หรือเด็กที่โตแล้ว ระบบทางเดินอาหารเราแข็งแรงพอที่จะกำจัดสปอร์นี้ได้ เลยไม่มีความเสี่ยงครับ
ข้อมูลนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่มีเด็กเล็ก ต้องจำให้ขึ้นใจเลย แล้วนอกจากทารกแล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมคะที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เช่น ผู้ป่วยเบาหวานนี่ทานได้ไหมคะ
สำหรับผู้ป่วยเบาหวานอันนี้ต้องระวังครับ คือถึงแม้น้ำผึ้งจะเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็อาจจะมีค่าดัชนีน้ำตาล หรือ จี ไอ ต่ำกว่าน้ำตาลทรายอยู่นิดหน่อย
ค่ะ
แต่มันก็ยังเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยเบาหวานควรจะต้องปรึกษาคุณหมอหรือนักโภชนาการก่อนเสมอ ถ้าจะทานน้ำผึ้งแล้วก็ต้องจำกัดปริมาณมากๆเลย ไม่ใช่คิดว่า เอ้ย เป็นของธรรมชาติกินเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ไม่ได้เด็ดขาดครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ ถึงจะดีกว่าน้ำตาลทราย แต่ก็ยังต้องควบคุมปริมาณอย่างเข้มงวดอยู่ดี ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งที่คนกังวลกันเยอะ คือเรื่องน้ำผึ้งปลอม หรือน้ำผึ้งที่ไม่ได้คุณภาพ เราพอจะมีวิธีสังเกตหรือเลือกซื้อยังไง ให้มั่นใจได้มากขึ้นไหมคะ
ปัญหาน้ำผึ้งปลอมหรือที่ผสมน้ำเชื่อม น้ำตาลหรืออะไรอื่นๆ เนี่ย เป็นเรื่องที่เจอบ่อยจริงครับ แล้วก็น่ากังวลด้วย เพราะนอกจากจะไม่ได้ประโยชน์แล้ว ยังอาจจะได้น้ำตาลเกินอีกต่างหาก การสังเกตจากภายนอก เช่น ดูความหนืด สี กลิ่น หรือการทดลองแปลกๆ ที่แชร์กันในเน็ต
ใช่ค่ะ ที่หยดลงน้ำหรือกระดาษทิชชู
ครับ พวกนั้นเออบอกตรงๆว่ามันยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะคนทำของปลอมเขาก็พัฒนาวิธีทำให้มันดูเหมือนมากขึ้นเรื่อยๆอะ
เอาแล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีล่ะคะ
วิธีที่ดีที่สุด ปลอดภัยที่สุดก็คือเลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือครับ
แหล่งที่น่าเชื่อถือ
ครับ เช่น ซื้อตรงจากฟาร์มผึ้งที่ได้มาตรฐาน รู้จักกันดี หรือเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ เช่น อย หรือ จี เอ พี หรือออร์แกนิกอะไรพวกนี้ หรือเลือกยี่ห้อที่เขามีชื่อเสียงไว้ใจได้ การอ่านฉลาก ดูแหล่งที่มา ข้อมูลผู้ผลิตก็สำคัญครับ อาจจะแพงกว่านิดหน่อย แต่ก็มั่นใจกว่าเยอะครับ
สรุปก็คือความน่าเชื่อถือของแหล่งที่มานี่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ โดยสรุปแล้วนะครับ น้ำผึ้งเนี่ยถึงจะดูเป็นแค่ของเล็กๆ น้อยๆในครัว หรือสารให้ความหวานธรรมดาธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วมันเต็มไปด้วยคุณค่า แล้วก็ศักยภาพในการดูแลสุขภาพที่น่าทึ่งมากๆ ซึ่งก็มีทั้งภูมิปัญญาเก่าแก่ และงานวิจัยใหม่ๆ มายืนยันตรงกัน
จริงอย่างที่ว่าเลยค่ะ วันนี้คุยกันแล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ว่าการดูแลสุขภาพที่ดีเนี่ย อาจจะไม่ต้องเริ่มจากอะไรที่ซับซ้อนหรือแพงเสมอไปนะคะ การหันมาใส่ใจของดีๆ ใกล้ตัวอย่างน้ำผึ้งใช้ให้ถูกวิธีรู้เท่าทัน ก็เหมือนเราให้ของขวัญดีๆ กับร่างกายเราได้ทุกวันเลยนะคะ
ใช่เลยครับ บางทีของดีๆ เพื่อสุขภาพ มันก็ซ่อนอยู่ในของที่เราคุ้นเคยนี่แหละครับ แค่เราเรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างฉลาด ก็เป็นการดูแลตัวเองที่ดีมากๆแล้ว
และนั่นก็อาจจะเป็นข้อคิดที่น่าสนใจนะคะว่า สุขภาพที่ดีอาจจะไม่ได้เริ่มจากการหาอะไรใหม่ ๆ ที่ยิ่งใหญ่เสมอไป แต่อาจจะเริ่มจากการเห็นคุณค่าของดีๆ ที่มีอยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละค่ะ อย่างเช่นน้ำผึ้ง ลองนำข้อมูลเคล็ดลับต่างๆ เหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ อาจจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีกับสุขภาพก็ได้ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ